กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการบูรณาการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือนร่วมกับ 12 กระทรวง 1 หน่วยงานเพื่อบูรณาการความร่วมมือในการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางให้ครอบคลุมในทุกมิติแบบองค์รวมและให้สามารถเข้าถึงสิทธิสวัสดิการรวมทั้งพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางให้ครอบครัวมั่นคงมีความสุขสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน หน่วยงานสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลำพูนทั้ง 5 หน่วยงาน ซึ่งได้แก่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลำพูน ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาบรมราชินีนาถจังหวัดลำพูน ศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดลำพูน ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดลำพูน และบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดลำพูน ซึ่งเป็นทีมพม.จังหวัดลำพูนหรือทีมวันโฮมได้ขับเคลื่อนโครงการบูรณาการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือนร่วมกัน โดยดำเนินการในพื้นที่ตำบลบูรณาการเสริมสร้างชุมชนเข้มแข็งณตำบลทุ่งหัวช้างอำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูน ซึ่งได้เริ่มกระบวนการขับเคลื่อนในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ในการจัดประชุมบูรณาการทีมพม.จังหวัดลำพูนเพื่อขับเคลื่อนการเสริมสร้างชุมชนเข้มแข็งจังหวัดลำพูนและเมื่อวันที่ 11 และ 19 มีนาคม พุทธศักราช 2564 เราได้มีการจัดประชุมบูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนรวมไปถึงอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลำพูนเพื่อค้นหาวิเคราะห์ข้อมูลกำหนดประเด็นและจัดทำแผนขับเคลื่อนพื้นที่บูรณาการเสริมสร้างชุมชนเข้มแข็งตำบลทุ่งหัวช้างอำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูนซึ่งเป็นการชี้แจงวัตถุประสงค์ของโครงการแนวทางการขับเคลื่อนโครงการภารกิจการจัดทำแผนการดำเนินการชี้แจงกระบวนการจำแนกสภาพปัญหาและศักยภาพของผู้ประสบปัญหาสังคมในทุกกลุ่มเป้าหมายณเทศบาลตำบลทุ่งหัวช้างและองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งหัวช้างอำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูนตามลำดับและเมื่อวันที่ 24 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ได้มีการจัดอบรมให้ความรู้แก่ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานทีมพม.จังหวัดลำพูนเพื่อเตรียมความพร้อมในการลงพื้นที่เพื่อจัดเก็บข้อมูลและบันทึกข้อมูลลงในสมุดพกครอบครัวโดยผลจากการประชุมร่วมกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ตำบลทุ่งหัวช้างนั้นปรากฏว่ามีกลุ่มเป้าหมายที่ได้จากการวิเคราะห์และคัดกรองข้อมูลร่วมกันจำนวนถึง 131 ครัวเรือนและจากข้อมูลดังกล่าวนั้นหน่วยงานทีมพม.จังหวัดลำพูนจึงได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการลงพื้นที่เยี่ยมบ้านในการจัดทำข้อมูลครัวเรือนเปราะบางสำรวจปัญหาและวิเคราะห์ข้อมูลจัดทำสมุดพกครอบครัวซึ่งเป็นการจดบันทึกรายละเอียดของครอบครัวสภาพปัญหาแนวทางการดำเนินการแก้ไขปัญหาและรายงานการติดตามช่วยเหลือซึ่งได้ดำเนินการในระหว่างวันที่ 5 ถึง 8 เมษายน พุทธศักราช 2564 ซึ่งหน่วยงานทีมพม.จังหวัดลำพูนนั้น ได้นำข้อมูลกลุ่มเปราะบางทั้งหมดมาร่วมกันพิจารณาคัดเลือกครัวเรือนเปราะบางที่ประสบปัญหา เรียงตามลำดับความจำเป็นเร่งด่วน เพื่อวางแผนการให้ความช่วยเหลือตามกระบวนการสังคมสงเคราะห์ทั้งในระยะสั้น ระยะกลาง และระยะยาว ได้จำนวน 38 ครัวเรือน เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเบื้องต้น รวมทั้งเพื่อให้ประชาชนสามารถช่วยเหลือตนเองได้อย่างยั่งยืนต่อไป